รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้มสนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โอ้ย โอ้โห โอ้ อ้ายไม่ได้เห็นขบวนเรือพยุหายาตราอันยิ่งใหญ่อย่างนี้มานานแล้ว
ใช่ครับ อลังการขั้นเทพที่สุดของที่สุดเลยครับ อโยธยานี่ช่างยิ่งใหญ่สมกับเป็นสุวรรณภูมิจริงๆนะครับ
นั่นสินะแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่มันยุคอดีตไม่ใช่เหรอ แล้วคนยุคอนาคตอย่างพวกเณรมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ
ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับลองดูโน่นสิครับ
เอาพี่พอเพียงครับ เอ๊ะ พี่พอเพียงครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะเนี่ย ฮะ ตอน เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เอาละเร็วกันหน่อยสิแล้วอย่ามัวชักช้านั่น
นั่นสินะ
นั้นด้วยนั่น
พวกชาวบ้านจะไปอยู่ในสมัยอโยธยาได้ยังไง
แล้วเดี๋ยวไม่ทันนะ
สงสัยเราจะคิดมากไปเองย่องไปย่องไป
อ้าวพ่อแม่พี่น้องรีบขนของทำบุญลงเรือกันได้แล้วนะ อีกเดียวเราจะออกเดินทางไปงานสรงน้ำพระที่วัดหลวง
ขอบคุณโยมโกเฮงมากนะครับ ที่อุตส่าห์จัดเรือมาขนชาวบ้านไปงานบุญกันอย่างนี้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกอันเองทีเรื่องทำบุญเนี่ยว่ายิงลีเสมอเลยอะ
ทำไมห้องเก็บของท้ายเรือถึงมีกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยล่ะคะ
กองพวกนั้นก็คือของที่จะเอาไปขายในงานที่นุ่งยังไงเล่างานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะกำไรบางเบอะแน่ๆเลย
สรุปว่าที่ช่วยจัดเรือให้เนี่ยก็เพราะหวังผลจะไปขายของที่โน่นหรอกเหรอครับ
เฮ้ย ฮะนี่พี่โอดัดแปลงเฮลิคอปเตอร์ยกของให้มันบินได้เองโดยไม่ต้องใช้รีโมทบังคับแล้วหรอกขอรับ
ใช่แล้วเมื่ออึกแค่ใส่วงจรสมองคนเข้าไปนิดหน่อยอัจฉริยะด้านไอทีอย่างฉันทำได้อยู่แล้ว
โอ้ยคุณพระช่วย เจ๊ไฟระวังนะขอรับ
แฟนจ๋าพี่มาแล้วจ้า Happy Birthday ครับผมสวัสดีครับโอ้ยตุ้ยอุ้ยเละ ไม่เป็นไรแล้วนะครับเจ๊ไฝ
อุ้ยไม่เป็นไรจ้ะน้องเบิร์ดถ้าไม่ได้น้องเบิร์ดแล้วก็พี่แย่แน่ๆเลย
สภาพผมแย่กว่า
อ้าวรีบมาลงเรือกันได้แล้วไปเร็วๆเข้าเดี๋ยวไม่ทัน
เอ๊ะไม่ทันอะไรเหรอครับโยมป้าจี๊ด
ก็ไม่ทันซื้อหวยเดี๋ยวสิต้องไปขอเลขเด็ดให้ทันก่อนหวยออกตอนบ่ายอ่ะเอ้าไปกันได้หรือยังล่ะเนี่ย
ฝากช่วยดูแลช่วยเป็นธุระด้านนู้นด้วยแล้วกันนะ
ไม่ต้องห่วงครับหลวงตาถ้างั้นผมลาแหละนะครับ
เจริญพรไปดีมาดีนะทุกคน เอาละพร้อมกันแล้วนะทุกคนถ้างั้นก็ออกเดินทางไล่เลี้ยว
เย้ แม่ดุนะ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  รอด้วยรอด้วยรอแจ็คด้วยแจ็คยังไม่ได้ขึ้นเรือเลยอะ
ตายแล้วมัวแต่ห่วงหวยจนลืมเจ้าแจ็คไปซะสนิทเลยอะโกเฮงโกเฮงหยุดเรือให้เจ้าแจ็คลงก่อนโกเฮง
จะอยู่ได้ยังไงกันเล่าแถวนี้ไม่มีท่าเทียบเรือซะที่ไหนอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแย่ละอ๋อนั่นมีหนทางแล้วเฮ้ยนี่ต้องวิธีนี้เลยว้าวว้าวว้าวเหินหาวว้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 าว
แม่เจ้าโวยนี่พี่แจ๊คทำได้อย่างไรกันเนี่ย
แวนบอยขั้นเทพอย่างแจ็คซะอย่างไม่ต้องห่วง
ขั้นเทพเหรอรู้หรือเปล่ามันอันตรายแค่ไหนอะฮะ
เจ็บแม่เจ็บเจ็บเฮ้ยแค่เริ่มออกเดินทางก็ยังชุลมุนกันไม่เลิก
นี่แหละชุมชนบ้านคลองพุทธของแท้ละ สวยจังเลย
บรรยากาศลี่ลีนะ
เอา สลบสลายไปซะละ ไหวไหมเนี่ย
มาหมอกสีรุ้ง หลวงพี่ขอรับหลวงพี่ขอรับลุกขึ้นมาดูนี่แล้วขอรับเฮ้ยแล้วเข้าขอรับ
อะไรกันอีกล่ะมะอึก
หมอกสีรุ้งขอรับหมอกสีรุ้งเต็มไปหมดเลยขอรับ
เอ๊ นี่โกเฮงมาถูกทางหรือเปล่าครับเนี่ยก็เราต้องเข้าเมืองไม่ใช่เหรอทำไมมาออกชนบทแบบนี้ได้ล่ะ
เอ๊ะว่าก็มาถูกทางแล้วนี่นะอีกเหลียวก็คงจะถึงแล้วล่ะมั่ง
หมอกสีรุ้งจริงๆด้วยครับไม่น่าเชื่อเลยอยู่ดีๆจะมาเจอหมอกสีรุ้งง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวนะถ้านี่เป็นหมอกสีรุ้งงั้นตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางข้ามเวลาอยู่นะสิ
คุ้งน้ำแบบนี้ต้นไทรต้นใหญ่ตรงนั้น ไม่ผิดแล้วขอรับพวกเรากลับมาอโยธยาจริงๆนะขอรับ
หา โอ
ใจเยอะ
้
ดีใจดีใจจัง
นี่เรากลับมาบ้านเกิดจริงๆแล้วเหรอเนี่ย
ดีใจ ดีใจจัง ดีใจละดีใจจัง
หรือว่านั่นจะเป็นนิมิตบอกเหตุล่วงหน้า
ดีใจ
มะอึก
งะ
รีบไปบอกให้โยมเฮงหันหัวเรือกลับเดี๋ยวนี้เราต้องรีบเอาเรือข้ามหมอกสีรุ้งกลับไปยุคปัจจุบัน
จุยเอ๋จะกลับไปทำไมล่ะขอรับก็เราเพิ่งจะกลับมาถึงอโยธยากันเองนะขอรับ
พวกเราได้กลับบ้านก็จริงแต่พวกชาวบ้านคลองพุทธเขาจะหลงยุคมาติดอยู่ในอดีตด้วยนะสิขืนเป็นแบบนั้นแล้วก็รับรองว่าได้วุ่นกันใหญ่แน่
จริงด้วยสิขอรับ โกเฮงโกเฮงขอรับรีบหันหัวเรือกลับไปทางเดิมแล้วเข้าขอรับ
อะไรนะให้กลับไปทางเดิมจะกลับไปทำไมกลางล่ะฮะ
คือว่าหลวงพี่พอเพียงเขาลืมของทำบุญไว้ที่วัดอีกกล่องนะขอรับ
หาจริงเหรอคะหลวงพี่
เออเออไม่จริงหรอก
อ้าวยังไงกันแน่ล่ะเนี่ย
โธ่หลวงพี่ครับทำไมหลวงพี่ไม่เอาออกไปล่ะครับ
มุสาวาทา เป็นพระเป็นเณรเขาห้ามพูดปดกันนะเณร
อุ้ย ครับ
อาตมาว่าเราจำเป็นต้องบอกความจริงกับทุกคนซะแล้วแหละ ทุกคนฟังทางนี้หน่อยอาตมามีเรื่องจะบอกกับทุกคน ความจริงแล้วอาตมากับมะอึกเป็นคนยุคอดีตสมัยอโยธยาที่พลัดหลงข้ามเวลามายังยุคปัจจุบันของพวกโยมน่ะ
ใช่แล้วขอรับเพราะหมอกสีรุ้งนั่นไงขอรับพอพวกผมแล่นเรือผ่านหมอกสีรุ้งนั่นพวกเราก็โผล่ที่อีกยุคหนึ่งเลยแล้วขอรับ
เมื่อกี้พวกเราเพิ่งจะผ่านหมอกสีรุ้งมาอีกครั้งอาตมาเกรงว่าตอนนี้พวกเราคงจะย้อนกลับมายังสมัยอโยธยากันแล้วละ
หลวงพี่ตั้งใจจะเทศอะไรหรือเปล่าคะดิฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ
อาตมาไม่ได้จะเทศอะไรหรอกอาตมาแค่พูดความจริงเท่านั้น พวกเรามาจากอดีตกันจริงๆไม่เอาน่าหลวงพี่มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะของแบบเนี้ยมันคุ้นๆนะเหมือนในการ์ตูนเรื่องชุมชนนิมนต์ยิ้มเลยนะครับ
หลวงพี่กับมาอึกมาจากอดีตจริงๆนะครับทุกคนไม่เคยสงสัยเลยเหรอครับว่าทำไมมาอึกถึงแต่งตัวและชอบพูดเหมือนคนโบราณน่ะ
นั่นอะไรอ่ะโอ้ย หรือว่าแจ็คสเปโร่ แต่ไม่ใช่นะ
เรือสำเภายักษ์มาได้ยังไงกันเนี่ย
ดูทางโน้นสิคะ
นั่นอะไรกันน่ะ
นั่นคือพระราชวังอันยิ่งใหญ่ของอโยธยาเรายังไงล่ะขอรับ
หรือว่าพวกเราจะย้อนกลับมาที่ อโยธยา
อยู่ในอดีตจริงๆอย่างนั้นเนี่ย
โยมใจเย็นๆก่อนนะครับ
ทุกคนหยุดตื่นตระหนกกันก่อนได้ไหม หยุดแล้วครับ ตั้งสติกันไว้ให้ดี ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาร้ายแรงแค่ไหน มันก็ต้องมีทางออกของมันเสมอ แล้วนี่พวกเราจะทำไงกันดีล่ะครับ อย่างที่อาตมาบอกนั่นแหละเราต้องรีบวกเรือกลับไปทางหมอกสีรุ้งอีกครั้งเพื่อข้ามกาลเวลากลับไปยุคสมัยเดิมของพวกโยม
ไล่เลยครับอาบอยลือไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอาป้าจะพาลือกลับบ้านเราเอง
โอ้โหเรือหมุนติ้วเป็นทีวี360องศาเลย
เฮ้ยถอยทำไมมันมีขวากหนามขวางทางเยอะจริงๆนะเนี่ย
โถ่ไอ้ มากองเฮงมาให้แจ็คแวนส์เองดีกว่านะเอาละบืดยืดเกยเกยเกยไปแล้ว รอด
นั่นไงคะหมอกสีรุ้งหมอกสีรุ้งอยู่ข้างหน้านั่นแล้วค่ะ
อาหมวยเล็กอาหมวยเล็กอ่ะอาแจ็คดูเรือก่อนอาหมวยเล็กตกน้ำมา
งานเข้า มาแล้ว
อาหมวยเล็กมาอาป้ามาช่วยแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วนะอาหมวยเล็ก
ฮะแย่แล้วทุกคนดูนั่นสิครับ หมอกสีรุ้งหายไปแล้ว
สีเลี้ยวอ่ะพวกเราต้องติดอยู่ในยุคนี้จริงๆเลยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ไม่ความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่จะพาทุกคนกลับมายังยุคปัจจุบันได้อันตรธานหายไปแล้วและพวกเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะเนี่ยทุกคนจะต้องติดอยู่ในอดีตอย่างนั้นน่ะเหรอต้องติดตามชมในตอนต่อไปให้ได้นะครับ
ลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ